มาเล่นกันบ้างนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น PES 2021 นะครับ แล้วก็จะมาสอนพวก skill อะไรต่างๆนะครับ นี่ก็คือ skill แรกครับ skill ทำจริง เอ้ยทำซิ่ง เอ้ยทำชิ่ง โดยการที่กด ลูกศรอนาล็อก เลื่อนลงแล้วก็กด ปุ่มวิ่ง ไม่ใช่ กดพาสแล้วก็กดอนาล็อกเลื่อนลง นี่มันก็จะเห็นลูกศรเลื่อนมาแบบนี้ นี่ มันก็ทำชิ่งมาเรื่อยๆ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ลองไปฝึกกันดู เลื่อนลูกศรลงมาเรื่อยๆ มันจะช่วยให้การเดินเกมดีขึ้น ต่อไป skill ที่2ครับ ก็คือการกระชากบอล กระชากบอลก็คือกดปุ่มวิ่งเร็ว แล้วกดอนาล็อก เลื่อนมาทีเดียว มันก็จะวิ่งเร็วมาแบบนี้ นี่ <coughs> กดปุ่มวิ่งค้างครับ นี่มันก็จะประมาณนี้ ก็ลองไปฝึกกันดูนะ ต่อไปอันที่3ก็คือการทำเฟกช็อตหรือว่าล็อกบอลนะครับ นี่มันก็จะประมาณนี้ แบบ กดชูตแล้วก็กดปุ่มอนาล็อก ไว้กับที่ครับ นี่ประมาณนี้ นี่ถ้ามาอยู่ต่อหน้ากู มันก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวหาที่กัน นี่ มันจะ ยืนอยู่กับที่เราก็จะเตะเนี่ยนี่ครับ ไม่ว่าเตะแรงแค่ไหน ถ้าเรากดอยู่กับที่มันก็อยู่ที่เดิมแหละครับ ต่อไป skill ที่3ก็คือการปั่นโค้งครับ การปั่นโค้งก็คือกดปุ่มชูตแล้วก็ กดปุ่มชูตแล้วก็ดันลงมาครับ นี่ครับผมจะทำให้ดู นี่ จะไปในทิศทางต้องเตะด้วยเท้าที่ นักเตะเราถนัดด้วยครับ นี่ส่งบอลมาให้เมสซี่แล้วพออยู่ตรงนี้ก็ มีศัตรูวิ่งตามมาแล้วก็ปั่น นี่ ไม่เข้า กดลูกศรดันลงนะครับ นี่ แล้วก็ปั่น ประมาณนี้ครับ กดลูกศรดัน เอ้ยไม่ใช่กดลูกศรกดชูดแล้วก็ดันลงนะครับ ต่อไป ก็คือ สกิลอันต่อไปนะครับ ก็คือการหลอกนะครับ การหลอกสกิลของแต่ละตัวมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างของคิมิกนี้ มันก็จะกระชากบอลดึงหลังกลับประมาณนี้ ของใครก็ไม่รู้มันก็จะเป็น ซีดาน turn นี่ประมาณนี้ กดปุ่มวิ่งครั้งหนึ่งแล้วก็กด อนาล็อกเคลื่อนที่หนึ่งครั้งนะครับ ไปทางทิศไหนก็ได้ นี่มันก็จะประมาณนี้ แบบนี้ ถ้าของกองหลังสกิลมันก็จะไม่ดูเฟี้ยวหน่อย ประมาณนี้ครับ สกิลต่อไปนะครับก็คือสกิล การบีบกองหลัง มาแย่งบอลนะครับ ก็คือการ ดันปุ่มแย่งบอลแล้วขึ้นมา กองหลังเราก็จะวิ่งมาแย่งบอลนะครับ ประมาณนี้ มันก็จะวิ่งมาบีบ2ตัวครับ ต่อไปสกิลที่สุดก็คือสกิลสุดท้ายก็คือการ ให้เรียกโกมาวิ่งมาไล่บอลนะครับ นี่ วิ่งมาแย่บอล เดี๋ยวดูอีกที นี่ ดู โกมันจะวิ่งออกมาครับ นี่มันจะประมาณนี้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็ใครจะฝึกก็ฝึกได้ครับ ต่อไปก็จะมีคลิป PES 2021 ต่อมาเรื่อยๆเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ